สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง อยากเป็นยูทูบเบอร์ อ่าวันนี้นะคะ เรานะคะเราชื่อเปรี้ยวนะคะ มาแนะนำตัวแบบเต็มเต็มตัวเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มทำ YouTube แบบจริงจังแล้วนะอ่าแนะนำตัวกันเลยนะคะ เราชื่อ เปรี้ยวนะคะ อายุสิบสองเนาะเริ่มทำจริงจังก็ตอนอายุสิบสองเริ่มทำแบบเพิ่งเริ่มทำก็ไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่ นะ เพิ่งเริ่มทำก็ไม่แน่ใจเนาะว่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะพา ไปดูอะไรสักอย่างกันนี่แหละเราก็จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าก็พาอืม อ่ะ YouTube เข้า YouTube อ่ะ อ๋อเราจะพาไปดูอันนี้จำได้แล้ว พาไปดูอะไรนะเขาเรียกว่า เออพี่เมย์พี่เมย์ติดโควิด เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูเนาะ นี่กดไปที่ไลฟ์สด นี่ นี่
Lazada หกหกเซลใหญ่
สามชั่วโมงที่แล้ว สามชั่วโมงที่แล้วนะทุกคนถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะสามชั่วโมงที่แล้วนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ แปด วันนี้วันที่แปดมิถุนาแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะลงเก้ามิถุนานะทุกคนลงพรุ่งนี้ก็คือลงวันอาทิตย์แต่ว่าถ้าใครอยากดู ใครยังไม่ได้ดูไลฟ์สดเนี่ยเราก็ไม่ทันไลฟ์สดนะทุกคนแต่ว่า เราเนี่ยเห็นไหมพี่เมย์ติดโควิดวงเล็บกักตัวทั้งสตู <laughs> อันนี้เราก็ดูไปแล้วแจกเงินในแก๊ง อ่าเห็นไหม เราดูแค่สองอันเนี้ยเนี่ยสองอันเนี้ย แต่ว่าเราก็ไม่ทันสักไลฟ์สักไลฟ์สดเลยนะทุกคน นี่คลิปล่าสุดพี่อู วันนี้ห้าสิบชั่วโมงอันนี้ดูไปแล้ว นะทุกคน อ่ะคลิปนี้ก็จะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะคะ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละนะทุกคนที่อยากจะมาชี้แจงอยากจะมา แจ้งให้ทุกคนรู้นะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมั่ว <laughs>